ผู้ว่าชัชชาติลงนามประกาศกรุงเทพมหานครเป็นเขตประสบสาธารณภัยอันดับ 2 เอื้อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงนามออกประกาศอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร เรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งขณะนี้สถานการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวอาจจะยังสามารถก่อให้เกิด after shock ได้ทำให้กรุงเทพมหานครยังคงต้องเร่งสำรวจพื้นที่ความเสียหาย และเฝ้าระวังในหลายพื้นที่ พร้อมทั้งเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชน พร้อมการแก้ไขพื้นที่ที่ยังอาจจะมีอันตราย และมีผลกระทบต่อสาธารณชน ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการจัดการสาธารณภัยให้เป็นไปตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ถึงปี 2570 ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครประกาศให้พื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย เพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในเขตพื้นที่ประสบภัยดังกล่าว ภายใต้พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช 2550 โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้บัญชาการหรือแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนกฎหมายระเบียบคำสั่งประกาศและมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโดยเร็วต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน